คะในช่วงนี้ยังคงต้องจับตาความเคลื่อนไหวของขบวนการนำเข้าแรงงานข้ามชาติแบบผิดกฎหมายค่ะเพราะว่ายังคงมีการลักลอบเข้าเมืองมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดที่จังหวัดตากนะคะจับได้31คนเชียงใหม่อีก45คนค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่14จังหวัดตากคุมตัวแรงงานเมียนมา31คนได้ที่บริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมาบ้านวังตะเคียนในตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดค่ะโดยรวมกลุ่มซ่อนตัวกันอยู่ในไร่อ้อยของชาวบ้าน ทั้งหมดไม่มีเอกสารเข้าเมืองนะคะรับสารภาพว่าลักลอบเข้ามาหางานทำในไทยติดต่อมากับนายหน้า นายหน้านี่เป็นชาวเมียนมาอยู่ที่จังหวัดเมียวดีซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดและก็ลักลอบเข้ามาทางฝั่งไทยค่ะซ่อนตัวกันอยู่ในป่าอ้อยรอให้คนมารับแต่ก็ถูกจับซะก่อน เจ้าหน้าที่นำตัวไปสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีนะคะ กลุ่มนี้จะต้องถูกผลักดันกลับประเทศแล้วก็ขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการ เช่นเดียวกับที่เชียงใหม่ค่ะทหารกองกำลังผาเมืองไปจับแรงงานเมียนมา 45 คนที่บ้านถ้ำในตำบลแม่งอนอำเภอฝาง จากการสอบถามพวกเขามาจากเมืองต่วนเข้ามาในไทยต้องการจะไปทำงานในกรุงเทพนะคะ เสียเงินค่าเดินทางให้กับผู้นำพาไปแล้วคนละ 20,000 ถึง 23,000 บาทเจ้าหน้าที่จึงคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีตรวจหาเชื้อพร้อมกับผลักดันกลับประเทศค่ะ